สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาย้ายต้นไม้นะคะ ในสวนของแม่นะคะ ไปที่โซนใหม่นะคะ ก็มีหลายต้นเหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอาห้าต้นแรกก่อนนะคะ มีต้นพุทธมาลัยแล้วก็เทียนหยด โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เทียนหยดม่วงนะคะ เทียนหยดขาวค่ะ เทียนหยดม่วง สองต้นนะคะในนี้ แล้วก็ต้นนี้ต้นพุทธมาลัยค่ะ คงไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ เพราะว่า ฝนมาแล้วค่ะ เลยรีบปลูก งั้นเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าฝนไม่ตกค่อยออกมารดน้ำแต่คิดว่าตกแน่นอนค่ะ ที่ปลูกเมื่อกี้ก็คงไม่ต้องกลับไปรดน้ำแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวจัดการหน้าบ้านก่อนนะคะ อ่ายังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ